สวัสดีครับนี่เกม Minecraft เช่นเคยนะเปิดเกม Minecraft เช่นเคยนะอยู่ซึ่งวันนี้ผมก็อยู่มอดซอมบี้เช่นเคยครับคนโอ้
โอ้สวัสดี
ซึ่งวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วไงอเล็ก
เย้รีบสร้างบ้านรีบสร้างบ้านรีบสร้างบ้าน
มาอีกแล้วเอ้ย
เสียง
อะไรวะ ซึ่งคราวที่แล้วผมก็สร้างบ้านเรียบร้อยนะก็อาจจะไม่ใช่บ้านด้วยซ้ำแต่ว่านี่คือแหล่งที่ใหม่ของผมมันนะมันจะเป็นที่เราจะกบดานที่นี่และจะเป็นที่เราอยู่นานสุดจะทำได้แล้วกันนะ นะว่าวันนี้เริ่มต้นมาซอมบี้ไม่มากอะไรหรอกเพราะว่าพวกคุณอาจจะทำ
คุณรีบสร้างบ้านเลย
คลิปที่แล้วก็ได้นะว่าผมสั่งทับคิวใส่มันหมดเกลี้ยงเลย แล้วมันก็ไม่น่าจะรอดมาแล้ว
คุณ อย่าเป็นเกย์
เอาเป็นว่า เราอาจจะรอดไปได้นิดหน่อย อยากรอดได้นานด้วยแหละ เอ้ยยังมีซอมบี้อีกเหลืออีกเหรอ อืม อืมอืมถ้าจะตายนะครั้งที่แล้วผู้จัดการก็ติดบั๊กไปได้ก็คือไม่ใช่บั๊กอะมันจะเหล็กเลยค้างไปแล้ว ซึ่งครั้งนี้ผมก็จะ พยายามให้ซอมบี้ไม่เกิดได้ได้น้อยที่สุดแล้วกันนะซึ่งโทรศัพท์เอาเราอาจจะไม่ไหวว่ะ
คุณกล่องอันนี้ คุณรีบสร้างบ้านดิ
เออ เฮ้ย ให้ผมสร้างบ้านในสภาพที่มีแต่ซอมบี้ออกไปก็ตายไม่ไม่ระวังตัวแล้วจะทำยังไงวะ
โอ้คุณอย่าลืม คุณ
เอ้ย จิตขี้ตรงนั้น เฮ้ยฮีโร่บายเหรอ
ห้ามเปิดห้ามเปิด
ฮีโร่บอย ฮีโร่บายเกือบตายหำมั่มโอ้ยขอโทษครับ บักคำน้อย เจ้าบักคำน้อย มันจะเรียกอีสานอีสานอ๋ออีสาน บักคำไอ้นี่ เอาแหละ ตัดไม้เรื่อยๆนะแล้วเราต้องทำอะไรแบบซ้ำๆหน่อย มีคราบมันนะ ต้องการไม้อยู่แล้วผมก็อยากตัดไม้เยอะๆอุ้ยแต่ไม้ได้แก่แล้ว อยากตัดไม้แบบว่าครั้งเดียวจบอะ แต่มัน จะดีมากเลยนะผมยังหาไม่เจอทีนะ
เคส
ผมอยากหานะเพราะว่าไม่รู้มันก็จะมีเวอร์ชันไหนรับรองกับเวอร์ชันล่าสุดมั่งนะ นะครับก็อัปเดตไปก็ เปลี่ยนระบบหลายอย่างอยู่มั้งที่ผมเห็นอยู่อะ มานี่แก เอื้อ
คุณ
ต้องฆ่าดีกว่าโอเคครบแล้ว ก็เหลือแค่ผมตัดไม้ อะไรบลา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 นะ
แต่ผมอ่ะ
แล้วก็ตัดไม้เราชม ซึ่งบอกแล้วว่าคลิปเนี่ย การสร้างบ้านของผมมันจะมันมันจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่หน่อย เพราะว่าผมจะสร้างให้มันใหญ่สุดทำได้กันนะ
เอาให้แบบมีห้องครัวด้วยนะ
แล้วไม่เคยเห็นไหมคะ อ้า
ให้มีห้องครัวด้วยได้ไหมเพราะว่ามันผมเห็นมันมีเฟอร์นิเจอร์ห้องครัว
เฮ้ย ผมก็บอกไปแล้วว่าผมจะสร้างนี่ขอเปิดกล่องเลยกันนะฮะ
เฮ้ยอ่ะ
ทำไม
ผมไม่ให้มันเป็นที่กับของผมมีแต่หมา
เอ้าแล้วกล่องคุณก็ครับ
ไม
อัน่เนี้ย ทำไมอ่ะ มีความลับหรือเปล่า
ไม่ ไม่ได้
อ๋อก็ได้วะ
ก็เปิดนะผมที่สาบแช่งคุณ
เปิดไปเจอไดมอนด์ห้าพันอันนี่ตกใจเลยนะ
มันมีเสียงอยู่ไม่ได้หรอก
อืม
ไปดีกว่าไม้ดีกว่า
อะไรก็ไม่รู้ ทุบเตียงทิ้งเลย
ผมเซฟแล้วนะ ดาเมียง
อู้เปิดกดว่ะ อ้าวผมก็มีอ๋อไม่ใช่ไม้ว่ะ โคตรเหล็กเหล็ก ฝนตกเหล็กออกแล้วก็จอกไปไกล
ผมจะไปตัดไม้ เดี๋ยวผมเอาออกไปตัดไม้ขาวนะอุ้ยแก่คุณได้แก่ยัง
มีแล้วครับแล้ว
เขาเสียมเตียงยัง
ครับแล้วสามเตียงเหรอให้ทำอะไรสามเตียงนั่น
โอ้ my god คุณใช้ไม้ขาวสร้างบ้านนะ
ประเด็นคือทำไมคุณต้องวางวันนี้ด้วย
อ้าวคุณแอบเปิดกล่องผมผมก็เลยวางไว้
โอ้ มันก็เปิดได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
เปิดได้นะผมจะไม่ผิดมั้ง
ไม่ได้
เปิดได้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  เปิดได้ก็ชมใช่ไหม
ไอ
เชื่อผมไห้ม จริงก็เปิดไม่ได้แหละ ผมพูดเป็นงั้นอ่ะ ไม่ว่าใต้บ้านเราก็จะ รกรุงรังหน่อย เรียกว่าอาจจะไม่ไม่ได้สวยตอนตอนนี้เท่าไหร่ มันจะเป็นสวยตอนท้ายเกมนะ เราอย่าติดเราอย่าตัดสินใจตอนต้นเกมก่อน เดี๋ยวท้ายเกมมันจะโหยสวยนะทุกคน
เอาเมียคือ คุณเอาไม้กี่อัน
อืม หมื่นอัน
บ้า
หมื่นอันผมก็อยู่ผมก็อยู่สบายแล้วแถมมีเฟอร์นิแถม
โอ้อะไรวะเนี่ย
ผมก็